เราต้องรู้ก่อนว่าจุดเด่นของนิยายเราอะคืออะไรเอาตรงจุดนั้นนะคะมาโปรโมทเลือกจุดเด่นของตัวเองมาแล้วจะทำให้นิยายของเราดู outstanding หรือว่าแตกต่างจากนิยายเรื่องอื่น ก็คือว่าการโปรโมทนิยายของพลอยนะอย่างแรกเลยพลอยคิดว่าเราต้องรู้ก่อนว่าจุดเด่นของนิยายเราอะคืออะไร แล้วเราค่อยโปรโมทอย่างเช่นว่าเฮ้ยนิยายของเราตัวละครพระเอกแซ่บมากหุ่นนี่ล่ำแบบว่า 18 บวกมากก็โปรโมทไปทางนั้นได้เต็มที่ หรือว่าเฮ้ยนิยายเรามีจุดเด่นตรงที่แบบฉากย้อนอดีต หรือว่าการกลับมาแก้แค้นอย่างเงี้ยโอ้โหมันมากรับรองเลยว่าตัวนางเอกแก้แค้นได้แบบสะใจมากๆ ก็เอาตรงจุดนั้นนะคะมาโปรโมท เลือกจุดเด่นของตัวเองมา แล้วจะทำให้นิยายของเราดู outstanding หรือว่าแตกต่างจากนิยายเรื่องอื่น หรือว่าแม้กระทั่งแบบปกสวยมากเอฟปกมาแพงมากเลยค่ะพี่ แล้วปกสวยมากก็เอามาเป็นจุดโปรโมทได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือพลอยคิดว่ามันคือความสม่ำเสมอแหละ คือนิยายของเรามันก็ต้องขยันโปรโมทเนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บไว้คนเดียวโปรโมทแค่ครั้งเดียวมันอาจจะทำให้คนเห็นน้อย ยิ่งโปรโมทถี่มากเท่าไหร่ ขยันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งช่วยทำให้เหมือนเรื่องของเรากระจายเป็นวงกว้างขึ้น มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่แพลตฟอร์มเดียวมันอาจจะไปหลาย ๆ แพลตฟอร์มก็ได้นะคะ